Bacon Time เสริม Myra ป่าดาวรุ่งก่อนลุยศึก AIC 2024 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Esports 90 วินาที วันนี้ขอพาทุกท่านมาพบกับการเสริมทัพของ Bacon Time ก่อนลุยศึก AIC 2024 ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับรายการแข่งขันนานาชาติปลายปีอย่าง Arena of Valor International Championship 2024 หรือที่เรียกอย่างคุ้นเคยกันว่า AIC ซึ่งรายการนี้ทีมจากประเทศไทยได้โควต้าทั้งหมด 5 ทีม โดยหนึ่งในนั้นคือทีมขวัญใจมหาชนอย่าง Bacon Time ที่ก่อนหน้านี้พวกเขาต้องเจอปัญหาผู้เล่นถูกแบนไปทำให้พวกเขาต้องใช้ผู้เล่นภายในทีมทดแทนตำแหน่งกันไปก่อน จนกระทั่งถึงช่วงเตรียมทีมก่อนลุยศึกใหญ่ Bacon Time ได้มีการปรับทัพขยับผู้เล่นได้แก่ Myra เด็กดาวรุ่งตำแหน่ง jungle ที่เข้ามาแก้ปัญหาของทีม Bacon Time ซึ่งก่อนหน้านี้ Myra เคยเป็นผู้เล่นตำแหน่ง jungle ที่พรสวรรค์สูง แม้จะตกเป็นสำรองในสมัยเล่นให้กับบาเลนเซีย CF Esport แต่เมื่อเขาได้โอกาสลงเล่น เขาก็พร้อมจะใช้โอกาสนั้นได้อย่างคุ้มค่า จากนั้นได้ไปโลดแล่นอยู่ในรายการระดับ semi-pro จนได้มาอยู่กับทีมลูกของ Bacon Time คือเบคอนดีมและสุดท้ายเขาก็ถูกดันขึ้นชุดใหญ่พร้อมกับมาเล่นในรายการระดับโปรอีกครั้ง มารอบนี้ต้องดูว่าน้องนาย Myra จะสามารถมาผลักดันให้ Bacon Time กลับไปขึ้นแท่นเต็งหนึ่งในทุกการแข่งขันหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไป จากการปรับทัพครั้งนี้จะทำให้ทีม Bacon Time มีผู้เล่นชุดลุยศึก AIC 2024 นั่นก็คือเตาเอ็ก อีเลส คิมเซนเซ มากี้ Myra และนี่คือ Esports 90 วินาที ฝากกดติดตามพวกเรา Attacker Clan เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่หลากหลายของพวกเรานะครับ